สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่า เอฟ ซี ล็อกคาร์เนวไดนะครับ ทีมงานสรรหารถบ้านราคาส่งนะครับคุณภาพคลิปเลยนะครับนะ วันนี้ผมพามาชม อ่า Nissan March นะครับ ตัว นี่ครับ เป็น อ่า Nissan March นะครับ หนึ่งจุดสอง อี นะครับนะ อันนี้ครับ คันนี้อ่า ปีหนึ่งหนึ่งครับผมนะครับ ปีหนึ่งนี่ครับ ชมเลยรอบนะครับ เออ คันนี้เบาะหนังอย่างดีเลยนะครับนะคุณผู้ชม ครับ เลี่ยมเลยนะครับ ปึ๊บ นะครับ กริบเลยนะครับ นี่ครับ เบาะหนังอย่างดีเลยนะครับ เลี่ยมเลยนะครับนะ นี่ครับ คันนี้ อ่ามีเซ็นเซอร์หลังด้วยนะครับนะเซ็นเซอร์หลังนะครับ นี่ครับสวยครับสเกิร์ตรอนะครับ นะนี่ครับ ดูน็อตเลยครับอ่าหลังเดิมเลยนะครับนะหลังเดิมเลย ฟิล์มลามิน่าอย่างดีเลยนะครับเบาะหนัง นะครับ อ่าหุ้มเบาะหนังอย่างดีเลยเลี่ยมนะครับ สะอาดนะครับ ประมาณนี้นะครับสักครู่นะครับ ปึ๊บนี่ครับ ปึ๊บนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ รถ รถไม่เคยทำสีเลยนะครับนะรถ สภาพ เจ้าของเดียวเลยนะครับมี book พร้อมมี service ครบหมดเลยครับตามระยะนะครับนะ นี่ครับเดี๋ยว service เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ service นี่ดูเบาะหนังครับนะอย่างดีเลยหุ้มเบาะหนังอย่างดีเลยนะครับ อ่ะเพลงฟังนุ่มเลยนะครับ ประตูแน่นเปี้ยเลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมให้ให้ชมตรงนี้ คร่าวๆเลขไมล์นะครับเลขไมล์อยู่ที่อ่า แปดหมื่นแปดนะครับนะแปดหมื่นแปดพัน นะครับแปดร้อยนะครับ
ด้วยนะคะเป็นเซต
นี่ครับ สภาพสวยเลยนะครับนะหุ้มเบาะหนังอย่างดีเลยนะครับนะ สวยงามนะครับ สภาพกริบมากเลยนะครับ ครับ ไปดูหน้าเครื่องนะครับ นี่ครับยางยางปีหนึ่งเก้านะครับนะดอกยางเต็มเลยนะครับนะ ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับรถไม่ค่อยได้ใช้งานนี่ครับดูน็อตฝากระโปรงหน้าเลยครับยังไม่เคยถอดเลยนะครับไม่เห็นเลยจ่าเลยนะครับนี่เครื่องนะครับหน้าเครื่อง ครับ เยี่ยมเลยนะครับผม สวยงามครับ นี่ครับผมให้ชมรถราคาสักครู่นะครับ สักครู่นะครับผม นี่ครับ นี่ครับ หล่อเลยนะครับนะ สภาพหล่อเลยนะครับ สวยงามครับ ก็ คันนี้ผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ สามพัน นะครับ สามพัน กว่าบาทนี่แหละคร่าวๆนะครับนะ นี่ครับ สวยงามเลยนะครับ นะ พี่เขาเติมลมอ่าอะไรนะ ลมไฮโดรเจนอะไรเนี่ยนี่ครับบุ๊ก นะครับ service ตามระยะนะครับนะ อันนี้เป็น เป็นเป็นใบ service นะครับนะนี่ครับ ใบ service ตามระยะเลยนะครับนะ ไม่ต้องห่วงเลยสภาพกริบมากเลยสวย สวยงามครับ นะ ฟังเพลงนี้แบบฟังเสียงนะครับ นุ่มเลยนะครับ นุ่มเลยนะครับ สภาพสวยงามนะครับ ผ่อนสบายสบายเลยนะครับนะ ครับ ตูแน่นเปี้ยเลยนะครับ ดู คลิปดี สวยงามครับนะ นี่ผมมาดูหลังคานะ หลังคาเขาสวยนะ มีทรงด้วย ประมาณนี้นะครับ ครับ คันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น เก้าพัน บาทนะครับราคา ยอดจัด นะครับยอดจัดล้นๆเลยนะครับเครดิตดีนี่คือไม่ต้องใช้ตังค์นะครับนะ ผ่อนเดือนละประมาณ สามพัน นะครับ สามพัน กว่าบาทประมาณนี้นะครับ สวยงามนะครับ เออ ภาพสวยงามนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เอาข้าวเอาข้าว ครับ พร้อมหล่อเลยนะครับนะ ใช้งานต่อได้เลยนะครับนะ ก็ นี่ครับ โดยรวมนะครับนะประมาณนี้ นะครับ สภาพสวยเลยครับรถไม่เคยเคลียร์สีเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเค ก็ รายละเอียดนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับหลังไมค์ได้เลยนะครับนะก็ Nissan March นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ตัว หนึ่งจุดสอง อี นะครับนะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์หลังนะครับมีเซ็นเซอร์หลังแล้วก็มีเบาะหนัง นะครับ หุ้มเบาะหนังอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ อ่า book service พร้อมมีครบหมดครับเอกสารนะครับคู่มือคู่มือนะครับ แล้วก็ มี <coughs> เช็คศูนย์ตามระยะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมรับประกันหลังการขายด้วยนะครับ คันนี้นะครับ แล้วก็รับประกันหลังการขายก็ เครื่องเกียร์นะครับ ผมรับประกันหลังการขายหนึ่งปีหกเดือนนะครับนะ ก็ลูกค้าก็ใช้ยาวเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับเรื่องนี้ครับ ถ้ามีปัญหาก็ผมยกเกียร์ยกเครื่องให้เลยนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเช็คเจอว่าเป็นรถ อ่าประมูลหรือ รถฟั่มรถตีลังกามาเนี่ยเอามาคืนได้เลยนะครับนะ ผมรับประกันหลังการขายอยู่แล้วนะครับ คุณภาพนะครับ เราก็สรรหารถ บ้านที่ดีมีคุณภาพมาให้อยู่แล้วนะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับนะ ผมว่าดีกว่าผ่อนมอเตอร์ไซค์นะ ผมว่านะ คร่าวๆนะ ประมาณนี้นะครับ ก็โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ ขอบคุณมากที่รับชมผมครับ สนใจก็หลังไมค์คุยกันนะครับนะ หรือ อ่าคุยไลน์ก็ได้นะครับนะ หรือโทรเลยก็ได้ครับ inbox มาเลยได้เลยครับ อ่าศูนย์เก้าศูนย์เก้าหนึ่งสองสามเก้าศูนย์เก้านะครับนะ โอเคได้ครับผม ขอบคุณมากที่รับชมผมครับ สวัสดีครับ